สวัสดีครับพบผม kruaek นะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube kruaek เลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวันเจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม นะครับวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube เช่นเคยครับกลุ่มเลขวันนี้คือ หกหนึ่งหกสาม นะครับ หกหนึ่งหกสาม kruaek ตั้งชื่อว่าเป็นตัวเองให้ดีที่สุดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับ พื้นฐานของเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่แค่สองคู่นะเพราะว่ามีเลขซ้ำก็คือหนึ่งหกหกหนึ่งแล้วก็หกสามสามหกนะครับกลับไปดูพื้นฐานย้อนหลังได้นะครับหรือใครอยากชมเลขสามตัวที่ก็ทรงที่คล้ายๆกลุ่มนี้แหละนะครับก็คือกลุ่มเลขหนึ่งหกสามสามหกหนึ่งนะครับอ่ะมาลงดีเทลกันสำหรับเลขกลุ่มวันนี้เป็นตัวเองให้ดีที่สุดแน่นอนว่าพูดถึงแนวคิดการตัดสินใจนะครับว่าเป็นตัวเองมากแค่ไหนก็ต้องมาดูที่สี่ตัวท้ายเนาะ กลุ่มเลขนี้ครับลงท้ายเลขสามเนี่ยเลขเหมือนของ kruaek เลยนะครับมีความมุ่งมั่นพยายามกล้าในทุกเรื่องนะครับแต่ก็ติดแบบทำอะไรตามใจแบบหุนหันพลันแล่นนิดหนึ่งนะครับซึ่งคนเลขสามเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นคำใช้สัญชาตญาณเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่แล้วซึ่งมันจะผิดจะถูกไม่รู้แต่ฉันเป็นแบบนี้ฉันก็จะตัดสินใจแบบนี้บางทีมันก็อาจจะมีแบบเหตุ ทำให้แบบผิดเพี้ยนไปได้ให้ระวังนิดนึงตั้งสติเยอะๆนะใครมีลงท้ายเลขสามนะครับแต่ว่าข้อดีคือไม่กลัวไง ลองดูไม่เป็นไร <laughs> ลองดูแต่ถ้าข้อดีกว่านั้นก็คือสำหรับผมนะสำหรับผมที่ใช้จะรู้สึกว่า พอได้เป็นตัวเองแล้วก็ถ้าเกิดสิ่งไหนที่มัน เคยทำแล้วมันดีขึ้นมาอย่างเงี้ยพอได้เป็นตัวเองมากๆเข้าเนี่ยมันก็ทำให้สิ่งนั้นน่ะ ดีแบบ ทันตาเห็นน่ะอย่างเช่นผมถนัดในการที่จะชอบสอนชอบอะไรอย่างเงี้ยไหมแล้ว เวลาที่ผมจะต้องเจอใครได้สอนได้เจอนักเรียนอย่างเงี้ย วิชาที่แบบผมถนัดเงี้ยอ่าวิชาภาษาอังกฤษ อะไรพวกเนี้ยปุ๊บไปถึงในห้องผมก็จะมีเทคนิคในการสอนปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็ทำไปเลยแทบจะหนังสือหรือว่าตำราที่กำลังจะเรียนเรียนอยู่ ก็ดูบ้างไม่ต้องดูคือมันใช้ประสบการณ์ในการสอนอะ นึกออกใช่ไหมคนเลขสามจะประมาณนี้อันนี้อธิบายจะได้ฟังง่ายๆเพราะนั้น มันสนุกมันสนุกมันเป็นความเป็นตัวเองมันได้เป็นสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นอะไรเงี้ยมันก็ดี ในมุมนึงแต่อย่างที่บอกข้อด้อยก็อย่างที่บอกไปถ้าอะไรไม่เคยทำเนี่ยให้ระวัง <laughs> นะครับใช้ใช้ความเป็นตัวเองไปทำมันก็จะดู มันก็จะดูแบบผิดแปลกไปนิดนึงนะครับอาจจะพลาดได้นะอ่ะนี่คือสามท้ายตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขหกนะครับ เลขหกตำแหน่งนี้แนวคิดสบายๆมองโลกในแง่ดีนะครับมีจินตนาการสูงเพราะฉะนั้นอะไรที่ คนเลขสามกล้าที่จะตัดสินใจไปแล้วเนี่ยเขาจะลงมือทำอย่างจริงจัง ให้มันออกมาดีที่สุดเพราะนั้นคนเลขนี้จึงกลายหมายถึงว่า อ่าเป็นตัวเองอ่ะสมมติว่าในความเป็นตัวเอง อยากจะแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ตลอดอย่างเงี้ย มันก็จะท้อนให้เห็นว่าคนคนนี้เกิดมาเพื่อสิ่งไหนเขาจะตั้งใจทำสิ่งนั้น อยากจะทำอะไรเขาจะตั้งใจทำ สิ่งนั้นอยู่เสมอเรียกว่า สมมติอันนี้ผมจะตีเข้าไปคำว่าเป็นคนมีพรสวรรค์นะ ก็คือสมมุติว่าเขาชอบเรื่องการตีกอล์ฟอย่างเงี้ย เขาชอบเรื่องการตีกอล์ฟ เขาก็ตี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 อยู่นั่นอ่ะพอโตขึ้นได้เป็นนักกีฬาตั้งแต่ไม่กี่ขวบนักกีฬาพวกรุ่นจูเนียร์อะไรอย่างเงี้ยเออ อายุไม่เกินสิบขวบอย่างเงี้ย ก็จะตีจนเป็นนักกีฬาซึ่งเด็กๆใครจะไป ถึงขั้นเป็นนักกีฬามันก็ต้องแบบเป็นชอบสิ่งนั้นมากๆถูกไหมเออนั่นแหละ เหมือนกันถ้าเกิดมันเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วเป็นสิ่งนี้ก็คือเขาจะมีสไตล์ในการทำงานหรือว่าการตายการตัดสินใจที่เป็นตัวเองมากๆมันตอบโจทย์ตัวเองแล้ว มันทำได้ดี อ่ามันทำให้อย่างที่ผมบอกเรื่องถ้าเกิดว่าสามท้ายได้เป็นตัวเองแล้วมันจะดีขึ้นดีจะดีมากๆนี่แหละเรียกว่าพรสวรรค์ ที่หลายคนได้ฟังมาความสวรรค์มาจากไหนมาจากสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้วเขาพอเขาได้ทำสิ่งที่เขาเป็นแล้วมันทำออกมาได้ดี นั่นแหละมันเลยกลายเป็นพรสวรรค์ในตัวเขาตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขหนึ่งเขามีความแน่วแน่ที่จะเป็นแบบนั้นอยู่เสมออะไรที่เป็นตัวเองอะไรที่จะตัดสินใจในรูปแบบของตัวเองเนี่ยเขาจะตัดสินใจเด็ดขาดเลย ชอบอันไหนทำอันนั้น ทำแบบนั้นชัดเจนชัดเจนมากชอบแบบไหนทำแบบนั้นไม่โกหกตัวเองเนี่ยคือข้อดีนะครับแรงผลักใช้ได้เลยนะครับสำหรับการตัดสินใจทำอะไรก็ตามนะครับแล้วทีเด็ดสุดก็คือพื้นฐานการทำงานเป็นเลขหก มันต้องดี ไม่ใช่แค่ชอบแล้วทำนะต้องออกมาดีด้วยเช่นสมมุติเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเรื่องของนักกอล์ฟใช่ไหมอ่าเด็กกอล์ฟที่เกิดเป็นชอบตีกอล์ฟอย่างเงี้ยเขาจะตีจนกว่าเขาจะโตขึ้นแล้วก็เป็นนักกอล์ฟอาชีพเลย เขาจะไม่หยุด เขาจะทำสิ่งนั้นให้เป็นให้ฝันเป็นจริงให้ได้ทำออกมาให้ดีที่สุดที่เป็น ในสิ่งที่เป็นตัวเองอ่ะให้ดีที่สุด จะไม่ยอมย่อท้อทั้งๆที่ไม่มีเลขเจ็ดไม่มีอะไรแต่แค่มีสามท้ายแต่ว่ามีทั้งหนึ่งทั้งหก การมีหกเยอะๆคือได้เป็นสิ่งที่ต้องการ มากที่สุด ชอบทำอ่ะ นี่แหละ เลขหกสำหรับผมถ้าเกิดว่าใครมีอยู่จะใช้อ่ะจะรู้สึกว่าเลขหกสำหรับผมก็คือ เลขที่ทำอะไรเพื่อตัวเอง วันก่อนก็มีคนมาปรึกษาผมอะว่าตอนเนี้ย เขาเนี่ย ไปที่ไหนก็ตามแล้วก็จะแบบมักจะโดนคนหลอกทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยมันไม่โอเค นะครับเขาก็มีเลขที่ส่วนใหญ่เลขที่เป็นเกี่ยวกับมวลชนอะไรพวกนี้นะ ก็มีเลขสองเลขสามเลขแปดใช่ไหมเขามีเลขสองเยอะ การมีเลขสองผมบอกไว้ตลอดว่าถ้าเกิดไม่เลขสองเนี่ยไม่ใช่เป็นคนใจอ่อนนะแต่เมื่อไหร่ที่คุณเปิดใจให้ใครมันจะไปเลยไง แล้วยิ่งถ้าจุดอ่อนคือเป็นคนที่เปิดใจแล้วอยากจะเข้าถึงคนนะ คุณจะตามทุกคนไปหมด ผมก็เลยตัดออกไม่ให้ใช้เลขสอง คุณใช้เลขหก <laughs> มีกี่เบอร์คุณใช้หกท้ายไปหมดอ่ะ คุณจะได้มองตัวเองความสุขตัวเองไม่ต้องไปสนใจคนอื่นหยุดพอแล้วอะไรเงี้ย นี่แหละคนมีเลขหกข้อดีตรงนี้แต่ข้อด้อยคือไม่ฟังใครนะ <laughs> แต่โชคดีที่กลุ่มนี้มีสามท้ายอย่างน้อยก็โอเคมีความเป็นแบบเปิดใจบ้างนะครับเปิดเผยบ้างอะไรเงี้ยเออ นะครับ อ่ะนี่คือด้านหลังส่วนบุคลิกด้านหน้าดูดีมาดมั่นมั่นใจแต่งตัวดีมากนะครับแล้วก็เป็นคนกล้าแสดงออก เพราะฉะนั้นคนคนนี้แบบจะออกที่ไหนจะไปที่ไหนจะทำอะไรเนี่ยก็มักจะแสดงออกด้วยความเป็นตัวเองแต่อย่างดู สวยพริ้งได้เลยอ่ะนึกออกไหมเออหกหนึ่งหกอ่ะจะให้ยังไงอ่ะหน้าตาผ่องใสไม่พอจะดูมั่นใจแล้วแต่งตัวดีด้วย แล้วก็กล้าพูดกล้าแสดงออกว่าเป็นตัวเองอะไรเงี้ยก็เป็น ผมว่าถ้ามองแบบนี้ผมคล้ายๆน้องโบอ่ะน้องโบเมลดา กล้าเป็นตัวเองใช่ไหมแล้วก็สวยด้วย เออมีความ active ด้วย คล่องตัวเนี่ยเออประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับแต่ว่าน้องโบเนี่ย อาจจะเป็นหกสองหกนะอาจจะไม่ถึงหนึ่งหกหนึ่งหกนะ อัน <laughs> นี้ผมพูดในสไตล์แบบกล้าแสดงออกกล้าเป็นตัวเองนะ อ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ต่อไป เรื่องเสริมเรื่องการเงินหาเงินเก่งครับหาเงินที่ใช้ จับจ่ายใช้สอยอะไรส่วนตัวนะเก่งมากเต็มสิบให้สิบเลยเรื่องเงินนะเรื่องเงินที่จับจ่ายใช้สอยนะ ส่วนการบริหารจัดการเห็นมีหกหนึ่งบอกว่าต้องเก็บเงินเก่งอย่าลืมมีหกสามนะหกสามนี่เลขใช้จ่ายนะ <laughs> เอาเป็นบริหารจัดการเต็มสิบให้สักเจ็ดแล้วกัน ไม่เก่งมากแต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ ยิ่งบวกกับการหากลุ่มเนี่ยเต็มสิบผมให้ แปดจุดห้า เลยนะครับส่วนเรื่องของการเงินโอเคครับ โอเคเพราะมองก็เห็นหกสองตัวก็น่าเงินอยู่แล้ว <laughs> โอเคเลยสำหรับเรื่องของการเงินนะครับแต่ก็ระวังการใช้จ่ายออกให้ดีแล้วกันสุดท้ายเรื่องของความรักอ่า ทั้งหกหนึ่งไม่พอมีหกสามด้วยทั้งสองคู่นี้เขาโดดเด่นเรื่องของเขาต้องเลือกไง ต้องเลือกสิ่งที่ใช่เท่านั้นเพราะฉะนั้น ต่อให้บุคลิกดูดีแค่ไหนดึงดูดแค่ไหนแต่เขาเลือกตลอด อ่านึกออกไหมเลือกที่ดีที่สุดให้ตัวเองถ้าไม่ดีไม่เอา <laughs> แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะ ก็เออก็คุยคุยแต่ยังไม่เลือกไงอ่าต้องใช่ก่อนต้องพิจารณาดูจงดูใจกันก่อนใครอดทนได้ไปจีบคนเลขนี้นะใครอดทนได้ก็โอเคแต่ถ้าใครอดทนไม่ได้คิดว่าเออการที่อดทนไม่ได้แสดงว่ามันคบกันแล้วมันไม่โอเคก็ไม่เป็นไรผมว่านะก็ถอยดีกว่า <laughs> อย่าไปยุ่งกับเขาเลย แต่ถ้าคนเลขเนี้ย เขาก็จะมีก็จะมีธงในใจใช่ไหมว่าจะชอบใครอะไรไงถ้าเกิดว่าธงนั้นน่ะ มันเอ๊ะเจอคนนี้หน้าตาก็ใช่เอ๊ะคุยไปสักพักเอ้ยได้เลย เผลอๆแป๊บเดียวก็ได้ถ้าเกิดว่าสิ่งที่มีปักในปักปักธงในใจเขาอ่ะมันตอบโจทย์ในไม่กี่วันได้ ถ้าคุณรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงนะแล้วคุณศึกษาเขามาก่อน ก็อาจจะจีบได้เร็วเหมือนกัน นะครับหรือเปิดใจได้เร็วเหมือนกันนะครับ อ่าก็ความรักก็ประมาณนี้นะไม่ถึงกับขึ้นบางคนบอกโหทั้งหกสาม หกหนึ่งขึ้นคานแน่ๆจากภาพรวมคำทำนายภาพรวมนะแต่นี่ผมให้อีกมุมมองหนึ่ง เพราะเขาแค่เป็นคนที่แบบเลือกไง ถ้าใช่ถ้าคุณถ้าคุณใช่อ่ะโอเคเขาก็เลือกคุณแน่ๆแล้วถ้าเกิดว่าคนคนนี้เลือกแล้วหรือแบบอะไรแล้วโอ้โหนี่รักยาวๆเลยสายเปย์ด้วย เอาใจทิปแบบ ให้ทิปให้เทิบเต็มที่เลย <laughs> นึกออกไหมสายเปย์เลยเออถ้าถูกใจนะถูกใจไม่มีอะไรไม่มีอะไรแพง <laughs> ประมาณนั้นนะครับ โอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับน่าจะตอบโจทย์คนที่ขอมาไม่มากก็น้อยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับแล้วก็ ใครที่สนใจจะดูไพ่กับครูเอกนะครูเอกช่วงนี้ก็เป็นหมอดูไพ่เพิ่มเติมมานอกจากหมอดูเบอร์แล้วก็มีหมอดูไพ่ด้วยนะครับศึกษามาเรียบร้อยพร้อมสอนด้วยมีคนถามผมว่าครูเอกสอนไหมผมโพสต์ทั้งเดือนอ่ะ <laughs> ผมสอนได้นะครับผมสอนได้ผมเปิดสอนด้วยแล้วมีตำราด้วยมีไพ่ด้วย นะ ผมก็เอ๊ะตอนสมัครทำไมไม่ถาม <laughs> ตอนนี้ก็โอเค ยังไงตอนนี้ยังมีไพ่อยู่เดี๋ยวเรื่องไพ่เนี่ยจะสอนหลังจาก เดือนหน้าเนี่ยผมจะสอน ตัวเลขก่อน เดือนกุมภาว่าจะสอนไพ่ สลับกันสลับเป็นนั่นนะจะได้แบบโฟกัสทีละเรื่อง เปิดแน่ๆครับเปิดแน่นอนใครสนใจก็สมัครเข้ามาได้ นะครับหรือใครเมื่อวานมีคนสนใจจะเรียนตัวเลขรอแป๊บนึงยังไม่ประกาศเดี๋ยวต้นปีประกาศให้คนเขา <laughs> ใช้เงินเสร็จก่อน นะแล้วค่อยมาเจอกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองนะครับต้อนรับปีใหม่นะที่จะเข้ามาขอให้มีเงินมีทองทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับเดินทางปลอดภัยนะเดินทางใครกลับบ้านต่างจังหวัดใคร อ่า <coughs> เขาเรียกว่าอะไร กลับบ้านต่างจังหวัดก็สังสรรค์เต็มที่แต่ขอให้ปลอดภัยอยู่ในความปลอดภัยทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ